บริษัทอมิโกสตูดิโอจำกัดภูมิใจเสนอ Hunter Hunter
無理をしないで頑張ってたって、それはそれなりの結果で、生け花のようにそうしよらしく、意味のあるなしを決めつけないで、うまいやり方教え合う。みんなクールになってペールエールを飲んで、窮屈そうに身をかがめても今じゃ誰もがそうしてる。天井のないエコルームに誰かが僕を放り込む。君のスピードでもって同じフレーズを弾いて、冷たい時に寄り添って。
สิ่งที่เหมือนกันเนี่ย อยู่ทางทิศโน้นราวๆ 5,500 เมตร
ไอ้มือโซ่มันอยู่ที่นั่น
โรงแรมเวสทักเกิล
ว่างไว้ก่อน แล้วลองสั่งฉันด้วยเสียงเบาสุดๆดูสิ
ยกมือขวาขึ้น ฮะ สุดยอด หูเทวดา ดีเนี่ยและยอดเลย
พร้อมแล้ว ไปกันเลย
ตอนสะกดรอย หลบหนี แมงมุมออกล่า
ฉันรู้แล้วล่ะนะ ไม่ต้องซ่อน ออกมาได้แล้ว
เซนลิสใช่ไหมะ
เธอนี่เร็วชะมัดเลย ยินดีที่รู้จักนะคิรัว
อ๋อเออ
<laughs> ทำหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อมือฉันละสินะใช่ไหมะ
เออเฮ้ยเปล่านะ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
โรงแรมเวทาโค เป็นที่พักแห่งหนึ่งของแก๊งนอสทรัสไม่ใช่หรือไง
ค่ะ แต่ว่าตอนที่ชอนเช็คดูเมื่อ3 วันก่อน พวกมัน check out ออกไปแล้วล่ะค่ะ
ยังอยู่โรงแรมเดิม แต่ว่าใช้ชื่อปลอม พวกนี้มันใจกล้ามาใช่เลย
เสียงฝนน่ะทำให้ฟังไม่ค่อยได้ศัพท์ แต่ว่าพวกมันยังคุยกันอยู่แถวแถวรังของพวกมันแน่ๆฟังจากฝีเท้าแล้ว น่าจะมีประมาณ5 ถึง 6 คน มีผู้หญิงด้วยนะ มันกำลังมุ่งหน้าไปทิศทางตรงข้ามกับเรา
ยอดไปเลย ฉันกับกอนน่ะเคยฝึกมาเหมือนกันนะ แต่ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
ก็มันเป็นความสามารถพิเศษของฉันนี่นะ
สายแปรสภาพที่ก๊อปปี้ตึกได้ แสดงว่าฝีมือไม่ใช่เล่นๆเลยเนาะ
เอาละรีบไปกันเถอะ ก่อนมันจะไปไกลเกินกว่าจะได้ยิน รีบตามไปเถอะ
ได้เลย
คุราปิก้าคงจะเข้าตาจนละสินะ ถึงได้ขอให้ฉันมาช่วยเนี่ย
เอ๊ะ
ที่จริงแล้วน่ะเขาชอบทำทุกอย่างคนเดียวมากกว่า ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออืม นั่นน่ะสิ พวกของคุราปิก้าน่ะยังมีคนอื่นอีกมั้ย
มีอีก2 คน ตอนแรกนะมีเยอะกว่านี้อีก
อืม
แล้วเธอน่ะ เป็นนักฆ่าใช่ไหมฮะ
เมื่อก่อนนะใช่ แล้วทำไมถึงรู้อ่ะ
เสียงฝีเท้านะสิ อยู่ใกล้ๆขนาดเนี้ยยังเป็นเสียงเอสทิงโตเลย
อะไรเหรอ เอสทิงโต
เอสทิงโตเป็นศัพท์ทางดนตรี เป็นเสียงที่เบามากจนแทบจะไม่ได้ยินยังไงล่ะ รู้ไหม
อ๋อ ที่ฉันย่องเบาเหรอ ก็มันติดเป็นนิสัยอ่ะ
เท่าที่ฉันเคยเจอมา เธอน่ะฝีเท้าเบาที่สุด ฝีมือเหนือฉันจริงๆนะ เข้าใจแล้วล่ะ ทำไมคุราปิก้าถึงได้ยอมให้พวกเธอมาช่วย
แต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะช่วยนักหรอกนะ
จริงๆงั้นเหรอฮะ เอ๊ะ หยุดก่อน อ้อมไปทางมุมตึกนี้ สักประมาณ100 เมตรก็จะเจอพวกนั้น
แยกกับเสียงฝีเท้าคนอื่นได้ด้วยเหรอ
ฝีเท้าของแต่ละคนน่ะ จะแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้น
แจ๋วจริงๆฮะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ระยะไกลขนาดนี้ไม่ต้องใช้เซตสึด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกใครเห็นตัวด้วย รออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ ขอเช็คดูหน่อยว่าโจทย์ฉันอยู่หรือเปล่า
ฝีมือสมเป็นอดีตนักฆ่าเลยนะ ฮัลโหล คิรัว
ผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ด้วย แต่ว่าอยู่กับพรรคพวก พวกมันมากัน6 คนนะ และในนั้นมีเจ้าหัวซามูไรอยู่ด้วย
ยืย
อีกคนนึงเมื่อวานเราไม่ได้เจอ หมอนั่น ท่าทางจะเป็นหัวหน้า
อ๋อ หน้าตาเป็นไงอะ
ใส่เสื้อโค้ทสีดำกลางหลังมีไม้กางเขนกลับหัว ผมดำเสยไปด้านหลังแต่มองไม่เห็นหน้านะ แต่ว่ามันไม่เปิดช่องโหว่เลยอ่ะฉันเลยไม่กล้าอ้อมไปดูข้างหน้ามัน พวกมันน่ะระวังตัวเต็มที่เลย ถ้าพวกมันยังจับกลุ่มกันแบบเนี้ยฉันว่าคงหาช่องโหว่ได้ยาก
ก่อน ฉันขอคุยหน่อย ตอนเนี้ยพวกมันอยู่แถวไหน
อยู่หน้าตึกโมโตบ้า กำลังเดินไปตามถนนคอนติเนนตัลไปทางตะวันตก
ตรงนั้นมีสถานี มันคิดจะไปขึ้นรถไฟงั้นเหรอ จะขึ้นรถไฟขบวนเดียวกับพวกมันไหม
ต้องรอดูสถานการณ์ถ้าคนแน่นก็โอเค
งั้นตกลงตามนี้ รบกวนด้วยนะ
ตกลง
และโอริโอ ช่วยเลี้ยวลงทางใต้ด้วย
ทางใต้เลย โอเค
เซนริสอยู่ในตู้นั้นคอยเฝ้าพวกมันไว้แล้ว ส่วนฉันน่ะอยู่ตู้ท้ายสุด ขบวนที่ไปสถานีคาโซ
ใช้รถไฟงั้นเหรอ
แต่ว่าตอนที่จับฉันนะมันยังใช้รถยนต์อยู่เลยอะ
อืม
จะไปใจกลางเมือง คงรำคาญรถติดหรือมั้ง
ไปสถานีคาสเซิล ถ้าจะไปใจกลางเมืองจริงๆด้วย
ที่ที่มีการประมูล ก็ไปทางนี้เหมือนกันน่ะ
โรงแรมของพวกฉัน ก็ไปทางนี้เหมือนกัน
เออ นั่นสินะ ฉันก็คิดอยู่เหมือนกัน เธอก็รู้นี่ มันไม่ง่ายขนาดนั้น ใช่แล้ว ค่าอาหารเจ้าพวกนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆเลย อีกอย่างหนึ่ง ฉันก็อยากจะ คือว่า คือ
จ้ะ
โถ่เฮ้ย สายไม่ว่าง
งั้นแค่นี้ก่อนนะ เธอเองก็ระวังตัวด้วยนะ ตอนนี้สถานการณ์มันไม่สู้ดีนะ แค่นี้นะ
เอลิซาไปที่อื่นกันต่อเถอะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ
หืม หน้าตาสดชื่นเชียวนะ มีเรื่องอะไรดีๆเหรอฮะ
อ๋อ ค่ะ
เหรอ
ลงแล้วเหรอ
มันเคลื่อนไหวแล้วเหรอ
พวกมันลงที่สถานีลิปป้า กำลังมุ่งหน้าไปที่ห้างซาโลมา
แย่ละสิ มันจะไปที่โรงแรม
เออคุณราบิก้าเหรอ มีอะไร ฮะ นี่พูดจริงเหรอ เรื่องเราเปลี่ยนห้องความแตกแล้วเหรอ
รีบออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุดเลยนะ
พูดเป็นเล่นไปได้แบบนี้ฉันเพ่นดีกว่า ทิ้งข้าวของไว้นี่ก็แล้วกันนะ ฮะ แต่อันนี้คงต้องเอาไปด้วย
ถึงหน้าสถานีแล้ว เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ได้นะ
เอ๊ะ
เห็นเข้าไปใกล้ยิ่งกว่านี้ ฉันกลัวพวกมันจะรู้จิตอาฆาตของฉัน ก่อน
ฮะ
จากตรงนี้ไปถึงทางเข้าสถานี เป็นระยะพอเหมาะในการจู่โจมของฉัน เป็นระยะที่โจมตีได้โดยที่พวกมันไม่รู้ว่าฉันอยู่นี่ จากตรงนี้จนถึงระยะที่จะโจมตี ประมาณ 0.5 วิ แต่ฝีมือระดับพวกมันใช้เวลาแค่นี้ก็คงหลบได้สบาย นอกจากจะมีอะไรเบนความสนใจมัน พวกมัน
เออ โรงแรมอยู่ทางไหนนะ
เนซุโกะ มัวแต่งมดูของพันนั้นแต่ก็ต้องปี้หาจะง่ายกว่านะ
หาที่อยู่ของเนตรสีเพลิงของปลอมยังไงล่ะ
มันกำลังเคลื่อนที่ ค่อยๆเคลื่อนลงมาข้างล่าง
ลงลิฟต์แล้วสินะ ที่เจ้าเนี่ยสีเพลิงหนีอย่างนั้น
แล้วก็ท่านหัวหน้า
จากนี้ไปทุกคนเตรียมจับกลุ่ม ให้รักษาระยะที่จะสามารถช่วยเหลือกันได้นะ
แล้วก็อย่าให้พรรคพวกต้องเดือดร้อนล่ะ
ฮะ
ปาคุโดดะ พอจับมันได้แล้ว ก็เขียนถามเรื่องอุโบด้วย
ได้ค่ะ
จากนั้นก็โนมุระกะ จัดการได้ตามใจนะ ไปนะ
อ๋อ
มันวิ่งไปทางโรงแรม
อะไรเนะ่ะ
เร็วมากเลย
นี่อ้อมรถไปดักดีมา
เดี๋ยวจะถึงช่วงเลิกงานแล้ว มันอาจจะไปได้เร็วกว่าเราก็ได้นะ
ฮะ
เฮ้
เอ้า
เฮ้ย
คุราปิก้า
รออยู่ที่นี่แล้วกัน จนกว่าฉันจะติดต่อมานะ
หมอนั่นพอเรื่องแมงมุมทีไร ฮะเฮ้ย เฮ้ยก่อนจะไปด้วยเหรอ
รอเดี๋ยวสิคุราปิก้าฉันมีไอเดียแล้วนะ คุราปิก้ารอด้วย
คุราปิก้าเหรอ ตอนนี้เซนริสอยู่ที่ทางเข้าสถานี ทั้ง6คนน่ะมันวิ่งไปทางตะวันตกเฉียงเหนือแล้ว
ตอนนี้ฉันกำลังไล่ตามไป
อย่าบอกนะว่าจะวิ่งไล่ตามอ่ะ น่าจะบ้าเหรอ เดี๋ยวพวกมันก็ต้องรู้ตัวแน่ หยุดวิ่งตามพวกมันนะ ฮะ ตัดสายไปซะแล้ว บ้าเอ้ย
นี่เราแวะไปร้านนั้นก็ดีไหมเธอ
ไปสิไปสิ
ไปได้ไงเบา
ยอดเลยนั่นอะไรอ่ะ
สงสัยจะพูดนินจาละมั้ง
เฮ้ย คงจะรอดแล้วเรา สุดจะทนจริงๆก็จะทนจนกว่าจะหางานใหม่ได้ แต่พอแค่วันนี้แหละ
ตรงที่2 นาฬิกา เคลื่อนที่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันขับรถอยู่ละสิ
เดโอริโอก่อนล่ะ
มันวิ่งพรวดตามคุราปิก้าออกไป ฉันก็บอกให้มันรออยู่ที่นี่แต่ว่าใครจะทนนิ่งอยู่ได้ล่ะ ฉันก็กำลังรีบขับไปโรงแรมเวสต์ซัคเกอร์ แต่รถดันติดเลยไปไม่ถึงไหนสักที
เข้าใจแล้ว งั้นเราจะรีบตามคุราปิก้าไปนะ ต่างคนต่างก็ลงมือทำตามอำเภอใจ
พี่รัว
พวกนั้นน่ะมีตั้ง6คนน่ะ แต่ละคนก็ฝีมือร้ายกาจด้วยกันทั้งนั้นหรอ ไม่ใช่คุราปิก้าคนเดียวก่อนก็อันตรายเหมือนกันนะ โถ่เว้ย
เฮ้ย ติดบ้าบออะไรกันเนี่ย
อืม
ไอ้มือโซ่ แกนี่ไม่พ้นหรอก
แล้วถูกตามอยู่
ตั้งแต่เมื่อไหร่ แย่จังเลย
มัวแต่วิ่งไล่เลยไม่ทันระวังนะ
ที่พวกเราโดนไล่ตามก็แปลว่า
อาจจะเป็นเจ้าพวกมือโซ่ก็ได้
ข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง คนที่วิ่งหนีหรือว่าคนที่วิ่งไล่ มันคือคนไหนกันแน่ หัวหน้า โนมุระกะปาคุโรดะกอทปี้ไล่ตามคุณหน้าไป
รับทราบ
รับทราบ
ได้เลย ทางนี้ฉันจัดการเอง ถ้าไอ้นั่นเป็นไอ้มือโซ่รอจนกว่าฉันจะกลับไปจัดการมันนะ
โนมุระกะไปได้แล้ว
เออ
ฮะ
เห็นหรือเปล่า
เห็นแค่เงา ไม่ทันเห็นตัว
คนหนึ่งอยู่ในตรอก อีกคนหนึ่งอยู่ตรงถังขยะ
โอเค ใช้เงียวตลอดเวลานะ
ได้ค่ะ
นี่
เซนริส
มันหยุดแล้วคงรู้ตัวแล้วล่ะ
เอ๊ะ อีกไกลแค่ไหนอ่ะ
ใกล้แล้วล่ะ แต่ว่าเราต้องรีบหน่อยนะ
เออ
โถ่เฮ้ยรีบไปสิโว้ย เออ เออเอาละ เฮ้อ เฮ้ยโอ้ยขอไปทางลัดแล้วนะไม่ไหวแล้ว
ไอ้แมงมุม แน่จริงเข้ามาเลย
ไม่ได้นะคุราปิก้า พวกมันระวังตัวแบบเนี้ย สู้กัน2 ต่อ 3ไม่มีทางชนะแน่ คุราปิก้า
ทำไมพวกเราถึงต้องโดนฆ่าด้วยเหรอ ติดตามชม Hunter x Hunter ในตอนหน้าตอน ตัวประกัน สยบแมงมุม ตำนานที่เล่าขาน พบกับความสนุกสนานตื่นเต้นเหมือนเคย แล้วพบกันนะครับ
何か特に言いたいことなどあるわけではないし、何かについて僕は正しい、あるいは役立たず、ガラクタを山のように積んで君を訪ねてゆく。名前を言い忘れていたけど重要なことじゃない。そのまま続くよ Carry on 何も変わらず日々は過ぎてゆくだけ。またどこかで同じ声がしたってそのままでいい、そのままでいい。